う側の私。私の心はその存在を拒む。向こうの私は？
เออ
バリアよ。
สโมกฟรี
ไลฟ์โชว์วันเวก่อนเลย
แค่แค่ลองทำรู้สึกว่ามันทำได้มุมนั้นก็เลยลอง
เก็บลูกแก้ว
爆弾行くよ。
さあ。
กำลังจะเข้ายิงกดกูอยู่ ยังอยู่
โอ้โหเฮีย
ビー に複数の敵。
ขาว
แตกแล้ว เข้ามาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
はい。
โคตรโดดอยู่ได้ปะ
ไม่มีหิว
敵残りいち名。
リロード中。リロード中。
เฮียไม่ทำอะไรเลย
ยิงเฮียเสก
やる気踊らせてやるよ。
ที่เรายิงไปห้าสอง
ยิงไม่ทัน
ดีเหมือนเดิม
壁を展開。
ビー に敵確認。
เก็บลูกแก้ว
เสียงมันวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก
แบ่งงัดมันดิสวยเพื่อน
眠れ。
中央に敵がいる。
回復するわ。
敵残りいち名。
สวยเพื่อน
กูเห็นแล้วไงล่ะแบงค์ตัวเนี้ย
私は消滅を
ต้องเล่นแล้ว
今回も
เทียบกลับไม่ได้เทียบโคตรก็พอบวกจับเลยสัส จะไปให้ได้
ไอ้เหี้ยกูจะไปเติมไอ้อ้วนไงเห็นเลยหน้ามันออกมาขนาดนั้น แต่เดินชนกันผิดไปหน่อย
อะไรไม่มีใครช่วยกูยิงแฟนเลย
เคเจมันคือเกาะ
กูอะหลบแฟดแล้วจะลงมาช่วยมึงพีคแต่กูติดไก่แบงค์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย
แต่กูกูโดนแฟดแบบเต็มเต็ม
แม่กูโลจับเว้ยกูต้องออกไม่ออกไม่ได้
กูจะช่วยมึงแล้ว แต่มันช่วยไม่ได้
บี
บี
壁を展開。
เหี้ยกับบีไว้สัตว์วัน
มันสโมองไม่ลงนะ
เข้าไม่ได้หรอกเว้ยไอ้เหี้ย
กูมืดกูมืด สวยเพื่อน
B でキャリアダウン。
บอมตกลึกอยู่อ่ะ เฮ้ยมาไปแล้ว
เจ็บตัว
กูแตกไอ้เหี้ยเลย ไป
ร้อยสองโอเมนร้อยสองโอเมน
เข้า ไม่เข้าหรอกเหี้ย
ระวังเออะ
มีฮิวปะ
回復するわ。
โอ้ยติด
เหี้ย
邪魔よ。
มีฟินิกซ์อยู่ผมเลย
ว่าเอวะ
ยังอยู่เม็ด
เนี่ยระวังมันดักมึงเนาะ
อืม
あとさんじゅうびょう。
อ่ะเฮฟบีสัตว์
最後の一人だ。
เน็ตบี มันหามึงอยู่
เฮียเต็มหัวเลยสัส
เฮ้ย
โอเมนแม่งสวนกูเม็ดตาย สวน ฟินิกมันมีอันตีนะ
บี
バリアよ。
ยิงวอล
โอ้โหไอ้เหี้ย นี่เต็มเลยสัตว์
โดนบาย
แบงค์ขึ้นเล่นมิดแทน
お遊びはここまでだ。
กูถอยโคตรโคตรถอยถอยถอย
อุ้ยโอ้โหร้อยยี่เฮีย พี่ฟิล์มใกล้นะ
スパイクを設置。最後の一人だ。
ซ้าย สวยขวา สวยพี่เฮ้ยหลัง เหี้ยนายไทยนายไทยสวยแล้วสวยแล้ว
แม่งยิงเป็นชั่วโมง
ไม่โดนไอ้เหี้ย
เย้
ได้ได้กูจะดี ไอ้ไอ้เหี้ยเชื่อกูป่ะ
ลองลองสลับดูลองสลับดู
ใช่อีเศษตัวนี้หรือเปล่า
セントリー設置。
เฮ้ย
อ๋ออีเศษตัวนี้เหรอ
เฮ้ยเจ็บโทษ โทษ
อะไรพี่เอ้า
さあ
พี่เอาขาไปกระแทกพื้นทำไมอ่ะ ไม่ได้ในไทยเหรอ
ここよ。
ไอสัตว์เงียบกริบเลยเอ้ยมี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 แล้วมีแล้วมีแล้ว
พอเลย
ไป
壁を展開。チャージがないわ。グレネード。仕留め
เอ็มเอ็ม
โทษโทษพี่โทษโทษโทษ
逃げた方がいいかもね。
ใครก็ได้ช่วยกูยิงวอทีเฮียไม่ไหวแล้ว
โอ้สามารถ
โลหมดเลยอ่ะ
บีに敵がいる。
ตัว
ตาย
ชนะได้นะ
วินเอเบิลวินเอเบิล
เหี้ยอะ
視界を塞ぐ。
เฮ้ยชิบหายแล้วพิมพ์ตัวเองไปแล้วบางโทษ เฮ้ยไม่โดน สัตว์เอ้ย
รอตัดเลยนะเอ็มเจอน่าจะเจอเจอเจอเอ็มเจอ
あとさんじゅうびょう。スパイクを設置。
โอ้ย
เอ็มเอ็มเอ็ม
เอาละเอาละรอดได้
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้วนวับ
ไปฟาร์มหลังมึงเจอเจอนะทางทางนั้นเจอเลยนะ
สวยเพื่อนโอเมนวาร์ปอะไม่รู้อยู่ซีทีหรือเปล่านะ เคดีดี
敵
ไม่ซีทีก็ L อะมีอยู่สองที่ เฮ้ยอยู่ L อยู่ L
ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเจ็บแล้ว
สวยเพื่อน
มีปืนอีกกระบอกนะ
หวยเอ้ยมันยิงไม่โดนเฉย
กูไม่ไม่กูมีแล้วกูมีแล้ว
スリフティ
เอา
อะไร
มาทุกนัด
いい感じ。やったね。
จะไอ้นี่ได้ยังวะพวกมันอะ
จะหยุดตีบีได้อย่างวะไอ้เหี้ยแต่ว่ากูว่าเชื่อกูว่าตอนนี้กูว่ามันจะไปเอว่ะ
เอ็มเอ็มมึงพีใกล้ตรงนี้ได้นะมึงพีใกล้ตรงนี้ได้นะเพราะกูวันเวท
ได้
มีข้างบนข้างข้างล่าง
ได้
行きましょう。
ดี
ไม่มา
壁を展開。
ดีมองแล้ว
เดี๋ยวกูทำเสียงวิ่งไหมกูทำเสียงวิ่งไหม
อาจจะโยกนะ
จะโยก
เฮ้ยมิดเสียงมิดว่าโยกว่าโยกเอ็มระวังมันคุมมิดไว้แล้วนะไอ้คุมเอไว้แล้วนะ
ทำไมกูอยู่เนี่ย
วอจะแตก
อยู่ช่วยมิดก็ได้เดี๋ยวกูอยู่มิดสอง
วอแตก
เฮ้ยมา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 
โอ้วอแตกร้อยยิวมิดมิดนะมิดนะมิดสองตัว
มิดสองตัวกูนึกว่าตัวเดียว
残りいち名。
สวยเพื่อน
B キャリアダウン。
รอ
ได้อยู่ได้อยู่นี่
บอมดรอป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 
ไอโพชุบได้รอชุบได้ทำโยก
まだ終わりじゃないわ。リロード
อาจจะมาซีทีกูว่า
ลองคือ
あとさんじゅうびょう。
มันฮิวอยู่เชื่อมเมื่อกี้
ออกมาเนี่ยไม่ไหวถอยบอมดรอป
ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน
น่าจะเซฟ
ทีมแงะได้นะ
มันงัดมันงัด
ここよ。
ใกล้จัด
เก็บแล้วสี่สิบ
ทีมแงะเลยก็ได้ชนะละ
สวย
巨石も山にはかなわない。
ฮะอะไรวะพี่ What
さっさとやろう。この後用事あるんだ。
เนี่ยเมื่อไหร่วะเอ
อันนี้แหละเรียกว่า
ตอบให้หน่อย
誰展開。
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ฝั่งนู้นมันกำลังคิดว่าแบบเหี้ยตอนนี้คิวจอยคือเราไปเอแน่เพราะเราตีบีไม่เข้า
เชี่ย
อีกรอบเราจะไม่เจอคิวจอย
เอาแล้วไง Beyond Thinking ไอ้เชี่ย
แต่มันตีบีตั้งแต่ตอนที่พี่ยังไม่อยู่อะนะ
มันไม่เคยไปไหนจากบีเลย
มาตีตั้งแต่สองราวแรกที่ผมอยู่อะ
มันตีทุกราว
ของเราแรกอะ
ตีทุกราวไอ้สัตว์
ไม่ใช่เรานี้หรอ
มี
เนี่ย
มีคนยิงมีคนยิงปืนพกนะพี่ที่บีอ่ะ
มันวิ่งยิงกูแบบ
เนี่ยเชี่ยมันวิ่งยิง
เออก็กูบอกมันวิ่งยิงไงครับ
回復するわ。リロード中。
お遊びはここまでだ。
เฮ้ยเฮียแม็กหมด
บันได
ไหนวะ
อ้วนบินขึ้นดิบินขึ้น
仲間は死なせない。
เจอเลย บันได
เฮ้ย วาร์ปวาร์ปวาร์ปข้างบนพี่ฟิล์มเห็นปะซ้าย โอเมนอยู่ซ้ายนะนั่นแหละ
รู้รู้ว่าซ้ายมีแต่ขวามันก็ยังอยู่
อืมนายถ่ายพี่นายถ่าย
ตอบได้นะ
これくれない？ありがとう。
กูก็โยนวิ่งจริงเลยนะ
วิ่งฝ่าวันเวกูเลยแบบไม่สนทีสนแตดอะไรทั้งนั้นนะ
ให้ให้พี่ฟิล์ม drop ได้
เอ็มอะไรบอกนะ
ให้พี่ฟิล์ม drop ปืนได้นะจาน ตาหน้าไปจนพร้อมกัน หรือไม่ก็ชนะ
ขอ ขอด้วย
เหลือร้อยนึง
drop ไม่ทัน
บี บี บี
เฮ้ยบีว่ะ
バリアよ。
บีบีบี
อ้าวมันจะไปที่
แถบตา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 
ข่าวเหมือนกันข่าวเหมือนกัน สวยเพื่อน
มีปืนให้เก็บนะข้างหน้า
มีปืนกูมีปืนกู
โอ้โห เต็มเลยตรงนี้ สองตัวสุดท้ายตรงนี้เลย
เฮียเมื่อกี้ความใจดีของกูจะมุด smoke ไปเอาปืนให้เพื่อนไอสัตว์เอ้ยฟีนิกซ์แม่งเข้ามา สวยเพื่อน งัดหน้ามัน
มี smoke มี smoke smoke
ไอ้เหี้ยยิงโอเมนเข้าหัวตายไม่ตายได้ไงวะอ๋อบอทบอทบอท
ขอมาขอมา เฮียเมื่อกี้เมื่อกี้ผมโยนปืนผมทิ้งไว้ตรงนี้พี่แล้วผมจะมุด smoke ไปเอาตรงนี้ไอ้เฮียฟีนิกซ์แม่งเข้ามากูโดนปืนพกยิงแม่งไอ้สัตว์
タレット展開。
กูเห็นแล้วแหละที่มันจะเข้าอ่ะแต่กูไม่รู้มันจะมาแบบมาเป็นหน่วยสวัสดอ่ะ
รอบเดียวพอ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูไปพีอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันวิ่งกู
บีอีกแล้ว mid
ดี
壁を展開。
แล้วบีวิ่งแล้วบีวิ่งแล้ว
smoke ให้หน่อย
สโมกกูลงหน้าบี
ไปช่วยกูพีดิ โคตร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 
แป๊บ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 
เฮ้ยไอ้อ้วนหลังวอ
เร็วแล้วไหวแล้วแบงค์
残りいち名。
ここよ。
ตัวท้ายตัวท้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่เชื่อม
บอมดอกซ้ายเลย
โอ้ยแปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว
สวย
ไอ้เหี้ยกูสาววิ่งไปใจชื้นอยู่หลังวอไอ้สัส
ดับได้ดับได้ดับได้
กิเลน่ามันโลจากอะไรวะพี่
โดนกูยิงเอ้ยโดนบอดกูร้อยสิบเจ็ด
ผมยิงนัดเดียวตายเลยแฮกสโมก
ใช่กูยิงมันไม่โดนสักนัดเลย
มายังไง
มันโดนไปร้อยสิบเจ็ด damage
มันจะมายังวะ
ผมยิงไปสี่สิบ
ไม่รู้มันมาไหมแต่กูจะไม่พีแล้วเดี๋ยวมันวิ่งยิงใส่กู
セントリー設置。
ช้าหน่อย
ได้
พอแล้วกูกลัวไอ้เหี้ยมันวิ่งยิงแบบน่ากลัวสัตว์อะ
กูพลาดนัดเดียวมันก็บอลไปเลย
เออเงียบกิ๊บ
เงียบเลยเงียบเลย
เอ
バリアよ。
ไอ้พวกไปเลยเดี๋ยวกูโคเฮเว่นต่อยแต่กูยังอยู่บีนะ
เจอเห็นละตรงนี้เต็มเลย
กูอ้อมหลังได้ปะเป็นกระดาษ
ผมล้มมาสองตาแล้วอะเราลองมันกลับไปได้
เออ
วาร์ป
โอ้ยเหี้ยโดนไป
เฮ้ยเอ้ยยิงบายให้ไม่ทันวะโทษเลย
ออกนะ
ถ้ามันออกมันต้องออกไกลอะ
อยู่อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
ระวังมันหลอกนะเว้ย
อยู่อยู่อยู่จริง
回復するわ。
敵残りいち名。
แปดสิบแปดสิบ
ระวังมันกลับเอง
มันถอยกลับเข้าไปมันถอยกลับเข้าไป
あとさんじゅうびょう。
โลแล้วโลแล้ว
เก็บออฟ
เลเตกระบอกไปว่าเต็บเฮ้ยไม่โดน
เปลี่ยนปืนให้หมดนะทุกคนสวย
エリアの制圧は私に
เย็ดแหม่เอ้ยคุย
その分他で働いてよね。
อืมคือจอยแปด
これくれない
แปดเศษห้าสองฟินิกห้าสอง
ยิงแม่งไปสิบเก้าให้ยิงทะลุไปสิบเก้า
โดนระเบิดกู
กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยฟินิกโดนกูยิงร้อยยี่สิบเศษร้อยยี่สิบคือจอยแปด
ก่อนตายเฮียเลน่าไม่เคยทิ้งบายเลยตายเพราะบายไม่
กูจะออกไปยิงแล้วแต่ไม่ทันนี่มึงตายก่อน
เฮ้ยเก้าสามปะเนี่ย
แล้วไงวะพี่แล้วกดมาให้จมดินดีวะ
บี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 
壁を展開。
ลูกแก้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยขาวจั๊ว
いたよ。グレネード展開。
อีกตัวพี่เจ็บมากเออไม่เจ็บเพราะกูนะเจ็บเพราะบอดพี่
ร้อยสิบร้อยสิบ
敵残りいち名。
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายแม่งเจ็บ เออ
โอ้ยเหี้ยคิว
เขาตายไม่สักกี่รอบไว้
จอยตายอ๋อกูยิงกูจะยิง
攻守交代前最終ラウンド。
แต่ว่าแต่ว่าคิวจอยตาย
ผมบอกมันเจ็บเพราะมันเจ็บเพราะบอทพี่แหละ
セントリー設置。
คิวจอยอะ นึกว่าพี่ยิงมันตายนะไม่ใช่แม่งโดนบอทตาย
セントリー設置。
ร้อยห้าสิบโอเมนร้อยสิบ
โอเมนผมยิงทะลุไปห้าเก้า
ตีบีกันไม่หยุดเลย
โง่เลยเฮีย
สิบสองรอบตีบีกันไปครึ่ง
ตอนนี้พยายาม save หน่อยนะกูให้เล่น มาอ้วน
บีบี
อีกทีอีกที
逃げた方がいい。
พอพอพอ
ระวังมันยัดนะ
อ๋อข่วยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเป็น ulti นี่หว่าไอ้สัตว์กูลืมกูตัวเข้าไป trade เฮ้ยมีนะข้างบนอะ คนไต่สลิงได้เสียงวะ
เฮียคุณวอลเข้ามาวะ เฮียไอ้เฮียจริงด้วย
中央でキャリア
อ้าว bomb drop bomb อยู่นี่
สไปอยู่นี่สไปอยู่นี่
แล้วแล้ว
最後の一人だ。
เฮีย timing
เหี้ยนี่มันเป็น
残りいち名。
งัดแม่งเลยเพื่อนหลังเสาร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเหี้ยนายถ่ายนายถ่าย กูลืมไปว่า Phoenix แม่งเป็น ulti ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่รู้ไอ้สัตว์ไม่ได้ดูตอนแรก ไม่น่าตัวออกมา trade เลยเพราะว่าเห็นแม่งเข้ามาลึกขนาดนั้นพี่ฟิวไม่ยิงกูแปลกๆไอ้เหี้ยกูว่าอ๋อแม่งเป็น ulti
อ๋ออ๋อ ไม่ยิงถ้ายิงน่าจะเสียเสียสองตัวน่าจะไม่ได้
ไม่ใช่แม่ง timing พอดีเลยกูออกจากหน้า smoke มาแม่งอยู่หน้ากูเลยสัตว์
แล้วโอเมนแม่งมุดวงพอดีไม่งั้นน่าจะได้อีกด้วยจะได้เลย
เออเออ ของเธอไม่หมดหรอก หรือยังไม่ได้กิน เอาไปกินตอนเช้า
予想通り。
ระวังแฟด
誰展開。リロード中バリアよ。リロード中。
ไอ้เฮียตัวนี้
スパイク設置。グレネード。グレネード展開。じゃあね。
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้ามาอยู่ในสโมกกันหมดเลย แล้วกูโดนเบียดเบียนตาย
โดนไฟไหม
ไฟไอ้เหี้ย
ไม่กูกูก็โดนไฟอ่ะ <laughs> แต่ว่าแม่งกลายเป็นว่าเรามาจุกกันอยู่หน้าสโมกอ่ะ กูโดนเฮียฟินิกแขกตายสัตว์เอ้ย
ขนาดมึงยังถอยมาเลยไอ้เหี้ยพวกกูก็ต้องถอยเลยไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ได้แล้ว
มันมีทางไปทางเดียว
ไม่นึกว่าจะแข่งสู้ใน site อีกสักนิดเนี่ย เพราะว่ากูกะฮิวแล้วกะออกไปช่วยต่อแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ได้เลน่าแล้วก็ไอโอเมนกับฟินิกซ์มันโผล่มาทีที
ยึดหลุมไม่ได้เมื่อกี้น่าจะชนะได้ เอา ไม่มีใครเข้าไปเลย
グレネード。
เฮ้ย
やったよ。 A に敵がいる。
มืดพี่
เดินไปเดินไปเดินไป
ยู แอล อ่ะแบงค์โอเมน
โอ้ยเอ้ยไม่ตายสักเลย
壁を展開。
บักกี้นะเว้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ออกไปแล้วไหมวาร์ปออกไง
เฮเว่นเต็มเลยเฮเว่นสามเฮเว่นสาม
เอาพี่เอาสักทาง
สะบัดเข้าหัวสองนัด
倒しました。
โอ้ยร้อยสี่ไอ้เหี้ยเอ้ย เมื่อกี้แม่งยิงทะลุพี่ฟีมาโดนกูแต่เกือบตาย
มันแบบมันเข้ามายิงแบบปังปังสองสองที
พี่รู้ไหมผมแบบยืนสลับลายพี่อยู่นี่แล้วพี่มานี่ผมต้องยืนสลับลายกับพี่กลัวโดนทะลุสุดท้ายกูก็โดนจริงด้วยเย้
กูไปเล่น
ฝั่งนู้นมันก็ฝั่งนู้นบายปืนใหญ่มาเล่นกับเรานะ
อืมเมื่อกี้มันโคมีแค่ฟินิกซ์บายเป็ด
มีเลน่าก็แบบบักกี้
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพังวอมันวอมิดปะถามก่อน
ไม่รู้พี่
ไม่ชัวร์
แต่คิดว่าวอลนะ
ราวนี้น่าจะได้รู้ละ ไม่วอ
ใส่สลิง
ขึ้นสลิงคน
สลิงขึ้นไปแล้ว
รถเช็คหลุมนะ ระเบิดจุดวาง
เอายัง
โอเคหลุมไม่เจอ กูแตกกูแตกแล้ว
スパイクを設置。さあ運命です。
เฮเว่น
残りいち名。
ซีทีซีที
最後の敵を倒したわ。リロード中。
สวย
思い知らせてやろう。
ดีโอเมนแม่งโลไอ้สัตว์แม็กหมดพอดีเลย ยิงไว้ครึ่งหลอดแปดสิบ
โดนบอทคิวจอยเป็นอาหารล่อตา
อย่างนั้นแหละ คิวจอยไงล่ะ
แล้วมันก็ยิงหัวแตกเลย
เอ้ยพี่ฟิล์มรวยกว่าพี่ฟิล์มดรอป
คนดรอป
ไม่ดับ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 ชาน่าเล่นอีกหายไป
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
อ้วนมีอันติ
気をつけて。
ถ้ากูเก็บลูกแก้วได้กูก็มีนะอันติ
แคนก็พอเลยไม่ต้องเก็บหรอก
เออ
เดี๋ยวกู
นี่เลย
พังฮะ
ทางมาแล้ว
เอายังอ่ะ ไป
バリアよ。
แฟดกูโดนแฟด
หลุมเช็คยัง
ไม่ได้เช็ค
โอ้ควยเอ้ยเฮฟออกไอสัตว์
キャリアダウン。
เฮ้ยมันยิงดักมิดเก้าห้าเก้าห้าเสร็จโลแล้ว
เอ๊กูไม่ได้วางด้วย
เฮ้ย
敵残りいち名。
ดีที่สุดท้าย
บังอยู่นี่บัง
ไม่รีบนะเว้ย
วางเปิดเลยเออ
วาร์ปเข้าขวาปะวาร์ปเข้าเสา
最後の一人だ。
สวยเพื่อน
ไอ้เมื่อกี้มึงไปฆ่าเลน่ากับเจดกันยังไงวะมันมันประกบ
ここだよ。
ผมยิงมาจากเทปไงเมื่อกี้
อ๋อ ผมเมติกูเมติกูไปเล่นในไซต์ด้วยนะ
กูควักบายปุ๊บพี่อ้วนแตกเลยเหี้ยนึกว่าเอ็มล็อกทาง
เนี่ยเมื่อกี้กูเห็นแม่งคิวจอยแม่งยืนนานมากเลย กูเลยแบบแม่งวิ่งผ่านมาเนี่ยกูสแปมใส่ที่ข้างบนออกมาหัวกูแตก
ปุ๊บกูบายใส่มันเลยแต่ว่ามันวิ่งมาประกบนี่อ้วนอ้วนเลย
แล้วกูกูเมื่อกี้กูวางกูเฮ้ยมึงล็อกให้กู
มันวางเข้าขวาแบบมองไม่เห็นโอเค
มึงกูวางเปิดเลยวางหลังบังเอ้ยวางหน้าบัง
ก็นั่นแหละมันวาร์ปเข้าขวามองไม่เห็น
誰展開。
ก็นั่นแหละ
ตัวตัวตัว
ชุบกูเราชุบกูได้ไม่เป็นไรชุบกูได้
まだ終わりじゃないわ。
จอยตี
ヘッドショット。
ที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 โอเมนทีทีโอเมน
โดนซีที
หลังเหรอ
เออบอดทำแล้ว
เอฟเจ็ดเป็นสัตว์นะเลยน่า
หลังตาย
ไม่รู้มีอีกป่ะนะ
敵残りいち名。
สวยเพื่อน
ยูเมนที่นี่มันวับงงมาก
ポットちゃんを信じて。
มึงวับไม่คิดเลย
動作したことないし。
เดี๋ยวเพิ่งไอ้
最悪指が飛ぶくらいだから。
ก็คนไม่เช็คก็นั่นแหละ
ไอ้มันวับแบบ
これくれない
วับเปิดไอ้เหี้ย
ว่าบอกมาเพื่อน
ありがとう。
มันลงมาอีกแล้ว
แม่ปล่อยไงเอะก็ปล่อยเรียกให้ฟังเราขึ้นมา
ไม่เขาขึ้นเอง ไม่มีใครตีกันทางนี้ เออบอดซ้าย
爆弾行くよ。
โมนะ
ビー に敵がいる。
壁を展開。
リロード中。
ไปเข้าไปในไฟไปเข้าไปใน
ใจเย็นใจเย็นติดไฟเพื่อน
ระเบิดหลังแข็ง
視界を塞ぐ。
お遊びはここまでだ。
cover cover cover
ดูแล้ว
逃げた方がいい。
กูโดนไป
โอ้ไม่ไหวแล้ว มีสามตัวเลยในซ้ายอะหลุมหลุมหลุมตัวนึง
ตาย
ยัง
終わり敵残りいち
ยังอยู่
ตัวท้ายตัวท้ายหลุมตัวท้ายหลุม
หลุมหลุม
残念です。チャージがないわ。
マッチポイント。
โดนทุกอย่างที่จะโดนได้
เอเราเรา
เหี้ยบีดิวะ มึงต้องให้มันแผนที่มั่นใจของมัน มันคิดว่ามันเก่งบีแล้วก็ยัดบีแม่งดิวะ
ยังไม่สุด
เสียวเราแค่นั้น
เรื่องแม่งสู้แล้วไม่ได้เลยแต่
เฮ้ย
เวลามีได้ถึงหลายราวแบบนี้
ก็ไอ้ความมั่นใจเคยแล้วก็พิมพ์ไปเลยเป็นจีเมลเดฟ
進め。
สโมกนะ
ยิงบอทนะ
リロード中。
พ่อมึงดีด้วย ไป
バリア
狩りの時間よ。
เตะเจ็บสัส
โอ้ under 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 under
スパイクを設置。
命中。
ビー修行不足ね。
残りいち名。
พันวอลป่ะตัวท้ายอ่ะ
ไม่พันบอลตายแล้ว
ตัวนี้ไม่รู้
เหี้ยหลัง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 เพื่อนหลังหลังหลัง
แค่เดียวอ่ะ
アタッカーの勝利。
進むのです。
พ่อมึงเด